แล้วเดี๋ยวดูข้างหลังกูด้วยขอขอกระจกหลังด้วยดูดูกระจกหลังเป็นไงดูฝุ่นกระจกหลัง
แต่ให้
ถ้าเป็นลิงแล้วตอนเนี้ย
เออเรียงสารคนหลังเนี่ยแหละ
นี่จะว่าไปนะนี่จ้างแม่งสองร้อยแม่งบอกรอแป๊บหนึ่ง
เออ
นี่สรุปกูรีบออกหรือมึงรีบไปเนี่ย
เออไปปุ่นท่วมกูได้แสงนะมึง
เออโอ้โหดูไอ้เหี้ยมันดู
แล้ว ไอ้เดี๋ยวว่า
ไอ้เสื้อม่วงนี่แม่งไปเอาตัวขี่มานี่คัดอะไร
เออ ขาดเอแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยตัวขี่เนี่ยไอ้เสื้อไอ้เสื้อม่วงน่าจะขาดตีเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไปไม่รอเลย ไอ้สัตว์นี่เหวในเหี้ยมึงเลี้ยวอย่างกับลอสซี่เลยสัตว์
เออ โอ้ยเหี้ยดูมันไป
โอ้โหดูมันไป
เฮ้ยควัน ท่วมเลยเฮ้ย โอ้โหนี่เหวทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเนี่ย
โอ้โหดูมันไปดิ
เหว โอ้โหนี่
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันใส่โช้คอะไรวะเวฟแม่งอะ
สงสารคนหลังนะดิดูนะมันเกาะแน่นเลยคนหลังเนี่ย
ตรง ที่จอดอะไรครับ
รอ จี พี เอส Google Map กำลัง
เหี้ยแม่งบอกว่าพี่ ยังไงพี่ก็ต้องรอผมอะผมไปเปลี่ยนรถก่อนกูยอมมึงตอนเนี้ยมึงถือไพ่คิงเดี๋ยวกูออกถนนได้ถนนใหญ่ได้ก่อนมึงถือไพ่แหม่มแน่นอน กูจะออกให้ฝุ่นท่วมไปเลย ไอ้เหี้ยของตรงตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ย
พามาอะไรเนี่ย
ไม่แล้วไม่ว่าแม่งไปสิบนาทีแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย นี่แล้วดูสภาพรถ โอ้โห หมดเลย เป็นไง
กูได้แสงนะมึง
เออโอ้โหดูไอ้เหี้ยมันดู
แล้ว ไอ้เดี๋ยวว่า
ไอ้สัตว์ลอสซี่แดกไอ้เหี้ย โอ้ย
เหี้ยเขาเอาเข่าติดผืนไม่ใช่เอาหูติดพื้นนะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่สรุปกูรีบออกหรือมึงรีบไปเนี่ย
เออไปฝุ่นท่วมเลย โอ้ย
กู
ไอ้
กู
ไอ้ตัดจ้างจ้างออกสองร้อยแม่งทำงานเกินไหม
กู ไอ้สัตว์มันได้
ไอ้เหี้ยแม่งทำงานคุ้มเกินวะไอ้เออมันได้ยินสองพันโอ้ยเหี้ยดูแม่งไป
มันได้ยินสองพันหรือสองร้อยวะ
อุ้ย เฮ้ยแค่เฮ้ย โอ้ยเหี้ย